ทำประกันกับบริษัทเอเชียไว้ ต่อจากนี้ต้องทำยังไง สวัสดีครับผมบิ๊ก Press Forward นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับบริษัทเอเชียนะครับ ว่าถ้าหากว่า ปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ คนที่ทำประกันกับบริษัทนี้ไว้นะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูรายละเอียดก่อนนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับรมว.คลังมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย บริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชน เพื่อให้กองทุนประกันวินาศภัยเข้ารับช่วงจ่ายเคลมประกันให้มีการเปลี่ยนผ่านไม่สะดุด รมว.คลังมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย บริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชนแล้ว เลขาธิการคปภ.เผยร่วมบูรณาการตั้งศูนย์ทั่วประเทศให้คำแนะนำรับเรื่องร้องเรียนและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เอาประกันภัยอย่างเต็มที่ และกองทุนประกันวินาศภัยเข้ารับช่วงจ่ายเคลมประกัน เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านไม่สะดุด ดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เลขาธิการคปภ.แจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 1936/2564 ลงวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยบริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชน โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 59 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป เลขาธิการคปภ.กล่าวว่าการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยครั้งนี้เป็นมาตรการที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนผู้เอาประกันภัย โดยสำนักงานคปภ.ได้ดำเนินการตามขั้นตอนและกระบวนการต่างๆภายใต้ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์สูงสุดของประชาชน พร้อมทั้งขอชี้แจงข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายและเหตุประกอบการที่เกี่ยวข้องตลอดจนการเตรียมมาตรการต่างๆเพื่อรองรับมิให้ผู้เอาประกันภัยและประชาชนเดือดร้อนดังนี้ 1. เนื่องจากปรากฏหลักฐานต่อนายทะเบียนว่าบริษัทมีฐานะการเงินไม่มั่นคง จากการดำรงเงินกองทุนไม่ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน สภาพคล่องไม่เพียงพอต่อการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน จ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้า และเสนอขายกรมธรรม์ไม่เป็นไปตามแบบและข้อความที่ได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียน จึงเป็นกรณีที่บริษัทมีฐานะหรือการดำเนินการอยู่ในลักษณะอันเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เอาประกันภัยหรือประชาชน นายทะเบียนด้วยความเห็นชอบของคณะกรรมการ กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คณะกรรมการคปภ.ตามมติที่ประชุมครั้งที่ 10/2564 เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 52 และมาตรา 54 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม สั่งให้บริษัทแก้ไขฐานะและการดำเนินการตามที่นายทะเบียนกำหนด และให้บริษัทหยุดรับประกันวินาศภัยเป็นการชั่วคราว โดยสำนักงานคปภ.ได้เข้าควบคุมธุรกรรมการเงินเพื่อให้มั่นใจได้ว่าระหว่างที่มีคำสั่งให้บริษัทหยุดรับประกันวินาศภัยเป็นการชั่วคราว และอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาตามคำสั่ง จะไม่มีการโยกย้ายทรัพย์สิน หรือมีการกระทำใดๆที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้เอาประกันภัยและประชาชน และต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 ตุลาคม 2564 เมื่อให้ระยะเวลาบริษัทแก้ไขฐานะการเงินและการดำเนินการตามคำสั่งนายทะเบียนแล้ว ได้ปรากฏข้อเท็จจริงต่อนายทะเบียนว่าบริษัทมีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สิน ทำให้บริษัทไม่สามารถจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้ภายในระยะเวลา ที่กฎหมายกำหนด และยังคงมีจำนวนค่าสินไหมทดแทนคงค้างจำนวนมาก ซึ่งบริษัทไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจัดการสินไหมทดแทนได้ และจากการที่สำนักงานคปภ.ได้ติดตามความคืบหน้าจากบริษัทเกี่ยวกับการเพิ่มทุนหรือฐานะการเงินให้เพียงพอต่อภาระผูกพัน พบว่าบริษัทยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับแนวทางการเพิ่มทุนหรือการแก้ไขฐานะการเงินของบริษัท และไม่ปรากฏว่าบริษัทมีการประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อแก้ไขฐานะการเงินของบริษัท รวมทั้งไม่มีความชัดเจนว่า จะมีการร่วมทุนจากผู้ร่วมทุนรายอื่น ส่งผลให้บริษัทมีฐานะการเงินที่ไม่มั่นคง ประกอบกับบริษัทมีการเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก ทำให้บริษัทไม่มีความพร้อมและความสามารถในการประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยได้ อีกทั้งบริษัทมีการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหลายประการ จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ถ้าให้บริษัทประกอบธุรกิจประกันภัย จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เอาประกันภัย หรือประชาชน คณะกรรมการคปภ.ในการประชุมครั้งที่ 11 2564 วันที่ 8 ตุลาคม 2564 จึงมีมติให้เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อพิจารณามีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย 1590 จำกัดมหาชน รัฐมนตรี 3 นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเห็นว่าบริษัทมีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สิน มีฐานะการเงินไม่มั่นคง ไม่สามารถดำรงเงินกองทุนให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด มีการกระทำที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสำคัญของบริษัทได้ภายในระยะเวลาที่สมควร ประวิงการจ่ายค่าสินไหมทดแทน และไม่มีความสามารถและความพร้อมที่จะรับประกันภัย และประกอบธุรกิจประกันภัยได้ต่อไป ถ้าให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยต่อไป จะทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน หรือผู้เอาประกันภัย ตลอดจนความน่าเชื่อถือของธุรกิจประกันภัย ดังนั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 59 เรียกว่าวรรคเนาะ วรรค 1 วรรค 2 วรรค 4 และวรรค 5 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม จึงมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชน ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป และหากบริษัทไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้ มีสิทธิ์เสนอคำฟ้องยื่นต่อศาลปกครองกลางภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง 4. เมื่อรัฐมนตรีมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยบริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชนแล้ว คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ซึ่งได้อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 60 และมาตรา 62 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมแต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัยเป็นผู้ชำระบัญชี 5. การเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชน เป็นปัญหาฐานะการเงินและการจัดการภายในของบริษัท จึงไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินหรือสภาพคล่องของบริษัทประกันวินาศภัยอื่น หรือธุรกิจประกันภัยในภาพรวม ทั้งนี้สำนักงานคปภ.ได้เตรียมมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้เอาประกันภัย เพื่อรองรับมิให้ผู้เอาประกันภัยได้รับผลกระทบไว้แล้ว ดังนี้ 5.1 บูรณาการความร่วมมือกับกองทุนประกันวินาศภัย ในฐานะผู้ชำระบัญชีและบริษัทประกันวินาศภัยจำนวน 13 บริษัทดังนี้ วงเล็บ 1 ผู้เอาประกันภัยที่ได้รับความเสียหาย และได้ยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนไว้กับบริษัทแล้ว ให้ติดต่อกองทุนประกันวินาศภัย โดยกองทุนประกันวินาศภัยจะเข้ารับช่วงจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามที่ได้มีการอนุมัติค่าสินไหมทดแทนไว้แล้ว เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านไม่สะดุด วงเล็บ 2 ผู้เอาประกันภัยที่ได้รับความเสียหายแล้ว แต่ยังไม่ได้ยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนไว้กับบริษัท ให้ยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากกองทุนประกันวินาศภัย โดยกองทุนประกันวินาศภัยจะพิจารณาค่าสินไหมทดแทนตามเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัย วงเล็บ 3 ผู้ถือกรมธรรม์ประกันภัยทุกประเภท สามารถที่จะดำเนินการในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยดังกล่าว ดังนี้ ขอรับคืนเบี้ยประกันภัยที่เหลือจากกองทุนประกันวินาศภัย โดยกองทุนประกันวินาศภัยจะคืนเบี้ยประกันภัยให้ตามส่วนระยะเวลาตามความคุ้มครองที่เหลืออยู่ หรือ นำเบี้ยประกันภัยที่จะได้รับคืนไปใช้แทนเงินสดในการเลือกซื้อประกันภัยได้จากบริษัทประกันวินาศภัยที่เข้าร่วมโครงการได้ทุกประเภทกรมธรรม์ประกันภัย วงเล็บ 4 ผู้ถือกรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 สามารถนำเบี้ยประกันภัยไปซื้อความคุ้มครองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จากบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ซึ่งจะให้ความคุ้มครองเฉพาะภาวะโคม่า ในวงเงินความคุ้มครอง 300,000 บาท เบี้ยประกันภัย 300 บาท หรือนำเบี้ยประกันภัยไปซื้อความคุ้มครองกับบริษัทประกันวินาศภัยที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยเพิ่มอีก 10% ของกรมธรรม์ใหม่ แต่ไม่เกิน 500 บาท ยกเว้นกรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ของบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และกรมธรรม์ประกันภัยรถภาคบังคับพรบ 5.2 ตั้งศูนย์ให้คำแนะนำรับเรื่องร้องเรียนและอำนวยความสะดวกในการรับคำขอรับชำระหนี้ รวมทั้งการสนับสนุนบุคลากรในการรับคำขอรับชำระหนี้ ทั้งที่สำนักงานคปภ.ส่วนกลาง และสำนักงานคปภ.ส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อให้บริการแก่ผู้เอาประกันภัยและประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วและทั่วถึง 5.3 จัดเตรียมสถานที่ที่สามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้ได้ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคดังนี้ วงเล็บ 1 กองทุนประกันวินาศภัยในฐานะผู้ชำระบัญชี อาคารชินวัตรทาวเวอร์ 3 ชั้น 15 เลขที่ 1010 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 หมายเลขโทรศัพท์ 027911444 ต่อ 15 ต่อ 11 ถึง 15 และ 21 ถึง 24 2. สำนักงานคปภ.ซึ่งได้รับมอบหมายจากกองทุนประกันวินาศภัยทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการรับเอกสารหลักฐานการขอรับชำระหนี้แล้วส่งต่อให้กองทุนประกันวินาศภัยต่อไปโดยผู้เอาประกันภัยสามารถยื่นได้ทั้งส่วนกลางและต่างจังหวัดดังนี้ ส่วนกลางยื่นได้3แห่ง ดังนี้ เดี๋ยวที่อยู่นะครับ ก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ไป เสิร์ชนะครับ ดูได้นะครับใน Google นะครับ นะฮะ ดีกว่าเพราะว่าผมอ่านไปก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไปดูใน Google ก็ได้นะครับ เข้าไปที่สำนักงานคปภ.นะครับ แล้วก็ที่ยื่นนะครับที่อยู่สำหรับยื่น เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนนะครับ การ เพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทเอเชียนะครับว่า เราสามารถ ยื่นเรื่องนี้ได้ที่ไหน หรือนะครับสามารถแอดไลน์นะครับที่นี่นะครับ ค่อยๆฟังนะครับลองแอดไลน์นะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ @OIC Connect นะครับ สะกดทีละตัวนะครับ @OICCONNCT นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับส่วนภูมิภาคนะครับสามารถยื่นขอรับชำระหนี้ได้ที่สำนักงานคปภ.ภาค และสำนักงานคปภ.จังหวัดทั่วประเทศ 5.4 สำนักงานคปภ.นะครับได้พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันโดยเฉพาะขึ้นเพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้เอาประกันภัยได้รวดเร็วขึ้นโดยระบบจะแจ้งข้อมูลไปยังผู้เอาประกันภัยทางออนไลน์ 5.5 บูรณาการความร่วมมือกับกองทุนประกันวินาศภัยและสมาคมประกันวินาศภัยไทยจัดเตรียมหมายเลขโทรศัพท์รวม 47 คู่สายเพื่อตอบข้อซักถามเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยจะเพิ่มเป็น 100 คู่สายในระยะถัดไป หากเป็นเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยของบริษัทให้ยื่นขอรับชำระหนี้ต่อกองทุนประกันวินาศภัยในฐานะผู้ชำระบัญชีของบริษัทภายใน 60 วัน นับแต่วันที่กองทุนประกันวินาศภัยกำหนดในประกาศโดยให้นำเอกสารต้นฉบับพร้อมทั้งสำเนาจำนวน 2 ชุดประกอบการยื่นขอรับชำระหนี้ดังนี้ กรมธรรม์ประกันภัยบัตรประจำตัวประชาชนใบเคลมใบนัดชำระหนี้หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงถึงข้อมูลหนี้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลกรณีเป็นนิติบุคคล และหากเป็นเจ้าหนี้อื่นที่ไม่ใช่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยให้นำเอกสารแสดงความเป็นเจ้าหนี้ต้นฉบับพร้อมทั้งสำเนาจำนวน1ชุดประกอบการยื่นขอรับชำระหนี้ดังนี้แสดงหลักฐานแสดงถึง มูลหนี้บัตรประจำตัวประชาชนหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล กรณีเป็นนิติบุคคล ทั้งนี้ หากเจ้าหนี้ไม่สามารถยื่นได้ด้วยตนเองจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจโดยติดอากรแสตมป์30 บาท พร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจยื่นต่อกองทุนประกันวินาศภัยในฐานะผู้ชำระบัญชีของบริษัท การดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายตั้งแต่ให้บริษัทหยุดรับประกันวินาศภัยชั่วคราวตามมาตรา 52 พนักงานเจ้าหน้าที่ของคปภ.ที่เข้าไปประจำณที่ทำการบริษัทเพื่อดำเนินการควบคุมการเบิกจ่ายเงินตามที่จำเป็นและเร่งเคลียร์ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัย และเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยเป็นอันดับแรกทำให้สำนักงานคปภ.สามารถเร่งรัดการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัยได้มากกว่า 13,000 รายเป็นเงินกว่า 800 ล้านบาท ซึ่งทรัพย์สินของบริษัทก็ยังไม่เพียงพอที่จะดูแลค่าเคลมที่ทยอยเข้ามาเรื่อยๆได้และบริษัทไม่สามารถแก้ไขปัญหาฐานะการเงินได้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพิกถอนใบอนุญาตเพื่อให้กองทุนประกันวินาศภัยเข้ามาดูแล โดยใช้เงินกองทุนเยียวยาผู้เอาประกันภัย ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้สั่งการให้ดูแลประชาชนให้เต็มที่ โดยหลังจากเพิกถอนใบอนุญาตแล้วกองทุนประกันวินาศภัยจะรับช่วงจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัย สำหรับกรมธรรม์ประกันภัยที่ยังมีผลผูกพันกับบริษัทได้กำหนดแนวทางการช่วยเหลือผู้เอาประกันภัยและประชาชนโดยโอนให้กับบริษัทประกันภัยอื่น รับผิดชอบต่อ นอกจากนี้ได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยโควิด -19 โดยเฉพาะขึ้น เพื่อรองรับผู้เอาประกันภัยที่ประสงค์ความคุ้มครองโควิด -19 ต่อเนื่อง จึงขอให้ประชาชนมั่นใจว่าจะได้รับการคุ้มครองดูแลโดยสำนักงานคปภ.จะบูรณาการร่วมกับกองทุนประกันวินาศภัยและสมาคมประกันวินาศภัยไทย ช่วยบรรเทาเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเต็มที่ และพร้อมน้อมรับทุกคำชี้แนะในการดูแลคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนสำหรับรายชื่อบริษัทประกันวินาศภัยที่เข้าร่วมโครงการ สามารถดูได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานคปภ.หรือสอบถามได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 เลขาธิการคปภ.กล่าวในตอนท้าย ผมจะพิมพ์นะครับ ชื่อเว็บไซต์นะครับของคปภ.นะครับ เดี๋ยวอ่านได้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะ www.oic.or.th นี้นะครับ ชื่อเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปที่หน้าจอ นี่ครับ www.oic.or.th ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่อยู่ในการยื่นเรื่องได้นะครับ หรือว่าชื่อเว็บไซต์หรือ LINE แอดในการที่จะเข้าไปสอบถามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้โดยตรง พอดีว่า เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมก็ได้เห็นชื่อเว็บไซต์นะครับ ที่คปภ.ได้พัฒนาขึ้นมาสำหรับ คนที่ต้องการความสะดวกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะมีหัวข้อนะฮะ3หัวข้อ ผมจำได้คร่าวๆว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่จะขอยกเลิกนะครับ เพื่อรับเงินคืนนะครับ หรือ ขอส่วนลดนะครับ หรือในการที่จะ เอา เรียกว่าอะไร เรียกว่าขอความช่วยเหลือ ในการที่จะ โยกเนาะโยกกรมธรรม์ ก็คือ ไป ซื้อความคุ้มครองกับทิพยะนะครับ แทนนะครับ ซึ่ง พอไปอยู่กับทิพยะแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี เกี่ยวกับประกันโควิด -19 เนี่ยก็คือจะได้ เคลมในกรณีที่เป็นภาวะโคม่านะครับ ซึ่งได้เงิน 300,000 บาทจากโคม่าในการเป็นโควิด -19 นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมลองเข้าไปในลิงก์นี้แล้วเหมือนกับว่ามันล่มอยู่เนาะมันล่มอยู่หรือว่ามีการปิดไปก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่า มีลิงก์ออกมาใหม่นะครับ ก็ติดตามใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ ผมจะเอาลิงก์นะครับมาให้ทุกๆคนนะครับ ได้คลิกเข้าไปเพื่อจะ สามารถดำเนินการได้อย่างง่ายๆเนาะดำเนินการได้อย่างง่ายๆในการที่จะเลือกว่าจะ ขอรับความช่วยเหลือ แบบไหนนะครับ จะได้สะดวกนะครับจะได้สะดวกไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรให้มันยุ่งยากมากมายเนาะ ก็จะได้ง่ายโอเคครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องบริษัทเอเชียประกันภัยนะครับนะใครที่ทำประกันกับบริษัทเอเชียประกันภัยไว้ก็ยังไม่ต้องตื่นตระหนกหรือวิตกกังวลนะครับคปภ.บอกว่า มีวิธีหรือแนวทางในการช่วยเหลือนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ ในการที่เอเชียประกันภัยมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับไม่ได้แปลว่า เรื่องประกัน ในประเทศไทยจะมีปัญหาไปด้วย ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วมีความมั่นคงอยู่ครับมีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีบริษัทอื่นๆอีกหลายบริษัทนะครับที่ยัง สามารถประกอบธุรกิจอันนี้ต่อไปได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องประกันนะครับก็ คนไทย เรานะครับสามารถให้ความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องประกัน ต่อไปได้นะครับ ให้ความมั่นใจต่อไปได้ ทั้งนี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีหลายคนได้เคลมนะครับประกันโควิด -19 นะครับเกี่ยวกับเรื่องเจอจ่ายหรือว่าเงินชดเชยรายวันนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผมได้เห็นและติดตามอยู่นะครับ นะ ก็หลายคนผมก็ได้ช่วยเหลือไปนะครับก็ได้เงินกันไปเป็นแสนๆเลยนะครับดังนั้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับหลายๆบริษัทยังคงเคลมได้อยู่ตามปกตินะครับได้เงินไปแล้วหลายคนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีลิงก์ออกมานะครับต่อจากนี้นะครับที่สามารถใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันผมจะเอามาลงใน YouTube ในช่องนี้นะครับ Big Press Forward นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อไปเดี๋ยวมีเรื่องอื่นมาพูดอีกนะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ